เงียบลงเงียบ ลุงป๊อกเงียบ เฮ้ย แกน่ะร้องอยู่คนเดียวเลย เฮ้ย ไอเด็กสองคนนี้ไม่ได้ร้องเด็กที่ไหนมันร้องวะเนี่ย อืม อยู่ในย่ามอีกสอง เยอะไปหมดเลย
โอ้โห
เดี๋ยวจะแจงให้ฟังทีละคนเลย นี่นี่นี่คนนี้ไม่ใช่ใครเลยพระเอกปริญญาม้าทองคำพระเอกสอนรามอเนกลาภอันนี้เนี่ยหัวหน้าฉันเองอันนี้เขาหล่ออยู่แล้วหรือพูดง่ายๆอ่ะเขาเป็นธนาคารส่วนตัวของฉัน เดี๋ยวฉันจะเบิกอีกเดี๋ยวฉันเบิกอีก นี่พระเอกคิ้วหนาตาโตพระเอกย่องยิกยิก น้องบิ๊กอเนกลาภ ฉายาพระเอกย่องยิกยิก ชื่ออาขอสาวเสียงหน่อยฉายาพระเอกย่อง ไม่ใช่ไม่ใช่ยิกยิก ทำท่าด้วยเวลาพูดอ่ะพระเอกย่องยิกยิก อเนกลาภรู้จักเปล่าบิ๊กอ่ะ ไอ้บิ๊กผัวอีหมวยอ่ะ
เอ้ย
ไอ้เหี้ย โอ้ยวันนี้ด่าดังด้วยนะไอ้สัส มันเป็นยังไง ฮะ อย่าพูดเยอะนะพระเอกย่องจิ๊กจิ๊ก อะไร พูดเนี่ยพูด มึงพูดได้ไหม อ่านี่ เล่นกูเขาแล้ว ไอ้บิ๊กเนี่ยน่ากลัวไหมเอามา บิ๊กนอนอยู่เฉยๆอันนี้ดาวตลกรูปงามเต๋าจำปะหล่อ อ่ะขอเสียงดาวตลกน้องเต๋าหน่อย แฟนคลับเข้ามาวันนี้อันนี้เขาหล่อของเขาธรรมชาติอยู่แล้ว อันนี้ดาวตลกหน้าประหลาดน้องบาสอาทิตย์ส่องแสง โอ้ยแฟนคลับน้องบาสเอออ้าวน้องบาสทำไมวันนี้หน้าเป็นต้นตีนเลยลูก เอาหัวอยู่นี่เอาไปอยู่กับหลวงพ่อ